เอ ไอ DeepSeek เป็นประเด็นอีกครั้ง เมื่อพบว่ามีการแอบส่งข้อมูลของผู้ใช้กลับเซิร์ฟเวอร์จีนโดยไม่เข้ารหัส เป็นเหตุให้เสี่ยงถูกแฮ็ก ก็ถือว่าเป็นประเด็นกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับสำหรับ เอ ไอ DeepSeek ซึ่งล่าสุดนะครับก็เห็นว่ามีข้อบกพร่องด้านความปลอดภัยที่ร้ายแรงบนระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่งทาง DeepSeek นะครับมีการส่งข้อมูลของผู้ใช้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Volcano Engine ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มคลาวด์ของ ByteDance ที่เป็นบริษัทแม่ของ TikTok โดยไม่มีการเข้ารหัสข้อมูลในอุปกรณ์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ข้อมูลเสี่ยงถูกสอดแนมดักฟังและโจมตีทางไซเบอร์ โดยการตรวจสอบจาก Now Secure พบว่า application ที่ไม่ได้เปิดใช้งานฟีเจอร์ความปลอดภัย เอ ที เอส หรือ App Transport Security ของ iOS ที่ช่วยป้องกันการส่งข้อมูลที่ไม่ได้เข้ารหัสทำให้ข้อมูลอาจจะถูกส่งออกไป และสามารถถูกเข้าถึงได้ง่ายจากเหล่าแฮกเกอร์ ซึ่งข้อมูลที่รั่วไหลนะครับเป็นข้อมูลที่ใช้ในการระบุตัวตนของผู้ใช้ เมื่อนำข้อมูลจากแอปหลายล้านแอปมารวมกัน ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการโจมตีทางไซเบอร์ หรือการสอดแนมจากรัฐบาลจีน เพราะเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลอยู่ในประเทศจีน และอาจจะมีความเสี่ยงที่ข้อมูลจะถูกเปิดเผยตามกฎหมายจีน ซึ่งหาก DeepSeek ไม่สามารถแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยได้ อาจจะต้องเผชิญกับการถูกแบนถาวร หรือถูกบังคับให้ขายกิจการให้สหรัฐ เช่นเดียวกับทาง TikTok ซึ่งปัจจุบันนะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐกำลังสืบสวนเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านความมั่นคง ที่อาจจะเกิดจาก application นี้ รวมถึงการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์จีน โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ DeepSeek ในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.